สวัสดีครับ หญิงไทยหรือสาวไทยที่ต้องการอยากจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติเนาะ ก็คือเป็นได้ผัวฝรั่งว่างั้นเถอะท่านผู้ชม ตามภาษาชาวบ้านเราเนาะ อยากได้ผัวฝรั่งที่เป็นวัยเกษียณ ให้พึงระวังไว้นะท่านผู้ชม เพราะว่า บางทีอันนี้เราไม่ได้ว่าฝรั่งทุกคนเนาะ ฝรั่งมีเงินก็มีฝรั่งไม่มีเงินก็มีนะท่านผู้ชม บางทีเขาก็ แบบว่าอาจจะ ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนที่เราคิดเนาะอันนี้แค่บางท่านนะบางท่านก็รวยจริงก็มีแต่ว่าบางท่านก็อาจจะไม่รวยก็มี บางท่านอาจจะเข้าใจว่า คำว่าฝรั่งหรือว่าได้แฟนฝรั่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วจะร่ำรวยนะมันไม่ใช่นะท่านผู้ชม บางทีอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนที่เราคิดก็ได้ เพราะว่า อาจจะได้สามีที่เป็นฝรั่งก็จริง แต่คำว่าฝรั่งมันไม่ได้หมายความว่ารวยทุกคนนะท่านผู้ชม ฝรั่งจนก็มีหรือว่าพอกินพอใช้ก็มีอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คืออยากจะมา ให้ข้อคิดสำหรับ หญิงไทยที่ต้องการที่จะมี สามีฝรั่งหรือว่าผัวฝรั่งเนาะ ที่วัยเกษียณว่างั้นเถอะท่านผู้ชม ก็คือมันก็จะมีปัญหาอยู่ว่า ถ้าเราอยากได้สามีฝรั่ง ฝรั่งก็จะมาอยู่ก็คือเคสที่จะมาเล่าให้ฟังนี่คือฝรั่งนี่เกษียณอายุแล้วเนาะอายุ เกษียณนี่จะ60เหมือนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ60เนาะ60ก็คือ ฝรั่งก็คือ ขาย เขาเรียกอะไรนะขายสมบัติอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่รายได้ส่วนที่เป็นเกษียณเขาก็มีอยู่นะมีกินรายเดือนอยู่นะ แต่อาจจะไม่เยอะมากอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ทีนี้ <coughs> พอฝรั่งคนนี้ คือได้สามีได้เมียเป็นคนไทยเนาะคนไทยก็เอามาอยู่ด้วยเนาะ ก็เอาเงินก้อนสุดท้ายที่ว่าขายสมบัติอะไรที่แบบว่าอยู่ต่างประเทศนะที่จะมาอยู่กับเมียคนไทยเนาะก็ขายสมบัติมา แล้วก็มาสร้างเป็นบ้าน บ้านหลังหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็คือมาสร้างให้เมียที่เมืองไทย คิดว่าจะฝาก ผีฝากไข้ไว้ที่เมืองไทยเนาะ แต่เมียกับฝรั่งคนเนี้ย ไม่ได้จดทะเบียนกันนะท่านผู้ชม มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าไม่จดทะเบียนนี่แหละ เพราะว่า พอคุณได้เงินจากฝรั่งมาก้อนหนึ่งแล้ว คุณก็มาสร้างบ้านใช่ไหมที่เมืองไทยใช่ไหม ฝรั่งเขาก็ มาอยู่ด้วย ทีนี้ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะว่า ผู้หญิงกับผู้ชายก็คือฝรั่งไม่ได้จดทะเบียนกัน แค่มาอยู่ด้วยกันเฉยๆ มันก็คือสิทธิประโยชน์อะไรก็อาจจะ ไม่ได้ครบสมบูรณ์แบบว่าท่านผู้ชม ก็คือสร้างบ้านจนหมดเสร็จแล้ว วันดีคืนดีฝรั่ง คนนี้เขาก็เป็นถ้าแบบว่าเกษียณอายุนี่ก็คือสูงวัยนะท่านผู้ชม สูงวัยแล้วก็คืออาจจะออดอแอดแอดอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คือต้อง เข้าโรงพยาบาลประจำอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วเงินที่ฝรั่งได้มาก็คือ สร้างบ้านหมดแล้ว เงินในบัญชีก็ไม่มีแล้ว เหลือน้อยอะไรประมาณนี้ ไปไปมาๆ สามีคนนั้นน่ะ เกิดสโตรก สโตรกก็คืออาจจะเป็นเยอะประมาณนี้ท่านผู้ชม เป็นเยอะ เป็นเยอะ เข้าโรงพยาบาล เงินจะมาจ่ายค่าโรงพยาบาลก็ไม่มี เพราะว่าเงินมีแค่ที่เอาไปสร้างบ้านใช่ไหมท่านผู้ชม เงินที่จะมาจ่ายค่าโรงพยาบาลก็ไม่มี ไม่หนำซ้ำ ฝรั่งคนนี้เสียชีวิตท่านผู้ชม เข้าห้อง ICU แล้วเสียชีวิตประมาณนี้ท่านผู้ชม เงินจะทำศพก็ไม่มี เมียคนไทยก็ต้องแบกหน้าไปหาหยิบหายืมเนาะ เพราะว่าเงินในส่วนที่ว่าเป็นบัญชีของผู้ชายอ่ะ มันใช้ไม่ได้ไงท่านผู้ชม ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเกษียณ เงินเกษียณเขาก็คือเขาจะมีจ่ายเป็นรายเดือน จ่าย ทางประเทศเขาจะจ่ายให้สามีที่เป็นฝรั่งเป็นรายเดือนใช่ไหม เมื่อสามีเสียชีวิตลงแล้ว แล้วไม่ได้จดทะเบียนกัน เงินส่วนนั้นก็หายไปท่านผู้ชม ก็คือกลายเป็นว่าเงินค่ารักษาพยาบาลก็ไม่มี เงินไปสร้างบ้านหมดแล้ว เงินค่ารักษาพยาบาลก็ไม่มี เงินที่จะไปทำศพก็ไม่มี ต้องไปหาหยิบยืมชาวบ้านชาวเมืองเขาอะไรพวกนี้ แทนที่ว่าได้สามีฝรั่งแล้วจะมีหน้ามีตาร่ำรวย กลายเป็นว่าต้องบากหน้าไปยืมหนี้ยืมสินคนอะไรประมาณนี้ นั่นแหละ ก็ให้พึงระวังไว้ เพราะว่าคำว่าได้สามีฝรั่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะร่ำรวยทุกคนนะท่านผู้ชม นั่นแหละ เงินในบัญชีก็หมด แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวก็ว่าได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็มีเหตุผลอยู่ที่ว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนกับเขาเนาะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ เพราะถ้าฝรั่งคนเนี้ยเขาเสียชีวิตไปใช่ไหมท่านผู้ชม เสียชีวิตไป ทางโรงพยาบาลเขาจะแจ้งไปที่สถานทูตเนาะ สถานทูตของประเทศนั้นๆ อ่ะ พอแจ้งสถานทูตปุ๊บว่าผู้ชายคนนี้ฝรั่งคนนี้นะ เสียชีวิตแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย เขาก็ระงับเงินค่าใช้จ่ายต่างๆของเขาไว้เลย ก็คือเงินรายเดือน เงินอะไรต่างๆ ที่เงินในบัญชีเขาก็คือ เราที่เป็นเมียนี่ไม่สามารถเอาไปใช้ได้เลย เพราะว่าเขาระงับไปเลย เหตุผลก็คือเรากับเขาอ่ะไม่ได้จดทะเบียนกันท่านผู้ชม ก็คือให้พึงระวังไว้ว่า การที่เรามีสามีฝรั่ง คือทุกวันเนี้ย อย่าไปคิดว่าถ้ามีสามีฝรั่งแล้วจะรวยร่ำรวยมีสุขภาพ อะไรนะ เขาเรียกว่าร่ำรวยมีความสุข บางทีไม่ได้เหมารวมฝรั่งทุกคนนะท่านผู้ชม ก็คือไม่ได้เหมารวมทุกคน บางคนอาจจะรวยจริงก็ได้ แต่บางคนอาจจะไม่ได้รวย อาจจะพอกินพอใช้อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม นั่นแหละ ก็คือพึงระวังไว้ว่า บางทีบางคนเราบางคนที่เห็น บางคนที่มีสามี หรือมี ถ้าบ้านเราเขาเรียกผัวเนาะ มีผัวเป็นฝรั่งอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ต้องไปอิจฉาอะไรเขามาก <laughs> บางทีเขาอาจจะแบบว่า ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนที่เราคิดก็ได้ คำว่ามีสามีฝรั่งไม่ได้หมายความว่ารวยนะท่านผู้ชม ก็เหมือนคนไทยนี่แหละ คนไทยก็มีรวยมีจนท่านผู้ชมใช่ไหม นั่นแหละ ก็คือให้พึงระวังไว้ ผู้หญิงไทยหรือใครที่ต้องการที่จะมีสามีเป็นฝรั่ง ไม่คิดว่า โอ๊ย เดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวก็ได้สมบัติ อย่าไปคิดนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนกับเขา สมบัติเขาระงับไปหมดเลย แต่ทางสถานทูตเขาระงับบัญชีของผู้ชายคนนี้ไว้เลย อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม นั่นแหละ เราก็จะกลายเป็นว่าสิ้นเนื้อประดาตัวไม่ได้อะไรเลยประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ต้องมารับผิดชอบ ทำศพ จ่ายค่ารักษาพยาบาล ทุกวันนี้รักษาพยาบาลก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยท่านผู้ชม โรงพยาบาลก็แพง ไหนจะไม่ต้องทำศพ ทำส่งทำศพอะไรอีกเนาะ สารพัดอย่าง ก็เป็นแนวทางให้ทุกท่านที่คิดว่าอยากจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติเนาะ ก็คือพึงระวังดีๆ เพราะว่าชาวต่างชาติ อันนี้ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะ บางคนอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนที่เราคิดก็ได้ บางคนอาจจะรวยจริง บางคนอาจจะไม่รวยก็ได้ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คือให้พึงระวังไว้ คำว่ามีสามีฝรั่งไม่ได้หมายความว่า จะต้องได้คนรวยทุกคนนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชม รักตาต้าน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย